Nippon Office Automation นะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานที่ผิดวิธีนะคะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวของเครื่องถ่ายเอกสารเนาะก็คือจะได้แก่ตัวตรงนี้นะคะ จะเป็นฝาข้างบน ตัวน็อตตรงนี้นะคะ เกิดความเสียหายบ่อยครั้งหักบ้าง แตกบ้างนะคะ ก็คือการใช้งานของลูกค้านะคะ บางท่านที่ผิดวิธีนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการเปิดฝาข้างบนนะคะ ปกติแล้วตัวนี้นะคะ เขาจะมีแม็กซิมัมอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผลักแรงไปกว่านี้นะคะ จุดตรงที่มันเป็นต่อตรงนี้ก็อาจจะสามารถแตกหักได้นะคะ หรือกรณีที่ลูกค้าใช้หนังสือนะคะ ที่มีความหนา มากจนเกินไปเนาะเวลาปิดในส่วนของฝาตรงนี้ลงมาค่ะ ก็อาจจะทำให้อะไรตรงนั้นนะคะ เสียหายได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นในเรื่องเกี่ยวกับการใช้การปริ้นการสแกนหรือการ Copy ในส่วนของฝาบนตรงนี้นะคะ ต้องเป็นในส่วนของกระดาษ ที่ความหนาไม่มากเกินไปนะคะ 80 กรัม 60 กรัม 70 กรัม หรือ 120 กรัม ประมาณนี้เนาะ จะเป็นในส่วนของสมุดหรือหนังสือเล่มใหญ่ๆไม่ได้นะคะ